ครับวันนี้มีเมนูมานำเสนอนะครับ จะทำสตูขาหมู ครับ ส่วนผสมก็ค่อนข้างจะ ยุ่งเหยิงเยอะหน่อยหนึ่งนะครับ เริ่มต้นด้วย มะละกอหั่นชิ้นนะครับ หอมแขก กระเทียม สับแล้วก็พริกหั่น แล้วก็หัวแครอทฟักทอง ตามด้วย มะเขือเทศนะครับ วัตถุดิบของเราก็ ขาหมู ต้มน้ำให้เดือด ใส่เกลือ1ช้อน ผงปรุงรส1ช้อน พร้อมด้วยข่าตะไคร้นำลงไปก่อนนะครับ ใส่ขาหมูลงไป ตามด้วย มะละกอหั่น หัวไชเท้า กับฟักทองใส่ลงไป พริกกระเทียมใส่ลงไป ส่วนผสมก็จะมีน้ำตาล1ช้อน ชูรส1ช้อนนะครับ แล้วก็จะมี ซีอิ๊วขาว2ช้อนกะไปประมาณ2ช้อน ครับ ประมาณนี้นะครับ ใส่หอมแขกครับ ใส่มะเขือเทศครับ มะนาว3ผลครับ บีบลงไปนะครับไม่ใช่เทลงทั้งหมดนะครับ นี่ครับหน้าตาประมาณนี้ครับ แต่ยังไม่เสร็จดีนะรอสักครู่ ให้น้ำมันลดลงก่อน นี่ครับกำลังเปื่อยๆน่ากินมากเลย ครับ หอมฉุนเลย นี่ครับหน้าตา น่ากินมาก เรียบร้อยครับ นี่ครับหน้าตา เชลชวนชิม สตูขาหมู เสียเวลาหน่อยนานหน่อย แต่ว่ารสชาติเนี่ยสุดยอดครับ คุ้มมาก ลองทำดูนะครับ สนใจขอสูตรได้นะครับ ที่ ร้านสนคาเฟ่นะครับ สาขา9นะครับ สาขา1ถึง8เนี่ยเจ๊งไปหมดแล้ว เหลือสาขา9เนี่ยนะครับ สาขาเดียว